เดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน <laughs> โอ้ลายยาง บักข้านี่เจ้าก็อยู่ว่าเราหนึ่งของไม่ตัวใหญ่ ลาบครับลาบมื้อนี่ ลาบปากลาบก้อยซอยแซ่ ต้มเลยต้มเดี๋ยวเอาเอา
มา กับเขาอะไรบ้าง
เอา
กินรอดกินรอด
เอามาเอามา นี่พริกนะ ครับลูกโดด มามากินอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเขาอ่ะ อืม อืม นี่มันแซ่บผักกระเดาเขา ส่งเขาคนนี้เลยทีเดียว ดีบอกว่า
เจ้ายักเบียบ่
เอาอยู่ ไม่กินเขาแซ่บ
มาแม่ตัวตัว
เอาแม่
มาเอามามาเอา
บ่กินเขาแล้วก็ขึ้นมา ว่าสิบ่นั่นน่ะ
โอ้ใครอยู่มานอนเฝ้าอันให้อยู่
ยังไงเลยเนี่ย
อ่า ว่ามันรถผู้ใดอันตู้ทองบ่ ผู้ดีผู้บ่เห็นน่ะ
บอกเดียวพอ เขาแซ่บ โอ้เขาหวานนั่นนี่ก่อน
อืม
ไม่ใหญ่เลย เอาอยู่บ่
บ่บ่บ่กินก็ได้
ทำของบักย่อง มันแมวกู
เบิกขึ้นขึ้นไปเศร้านี่ใครอยู่มันฝนตกนี้มันจะแสบเปียก
อืมเนาะ
หนหวย
เนาะ อยู่
ก็
คือเรียกก็พอเฮ็ด
เงิน
มันบ่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่
โอ้ยมันฝนตกมันแสบหนหวย นี่
อืม ขับขนาดเลย เพิ่นไปเที่ยวตัว ขนาด
ฮะ
ใช่ไหม
บ่
เที่ยวแบบงามครับ
เออ เออ
ได้
เดี๋ยวนี้มันอยู่ไสล่ะเนี่ย
ภูเก็ตเลย
อ๋อ
ไปเที่ยวเวียดนามปีนี้
บ่
โอ้ไปเที่ยวเวียดนามมา
อืม
ไปหาไปหาเวียดนามเขาบ่ไปมองประเทศมันนั่น
ครับ
เขาไปอันนั้นนู่น
ส่วนคนเขาได้ไปเวียดนาม
ไปเที่ยวเวียดนามมัน
แล้วมาหักติดทะเลเท่านั้นประเทศมัน
ประเทศเขาก็ทะเลแห่งงามกันของมัน อยู่ภูเก็ตแท้ๆไปเที่ยวเวียดนามทะเลไปเที่ยวทะเลเวียดนามเต็กอยู่
อืม
ว่ามันไปพุ่น ก็หอรอกสหรัฐไปพุ่น
โอ้แพง ค่าใช้จ่ายสูง แต่มีค่าใช้จ่ายสูงแน่นะ ที่ไปเถอะ
ซื้อกินแซ่บอีหลีเนาะ
ห่วย
ฝีมือเขาเฮ็ดเด้
อืม เครื่องเขาครบเนาะ เครื่องเขากินครบ
เขาว่ามันเฮ็ดแซ่บอยู่เด้ต้มแห้งกรอบดีพร้อมแม่นบ่
ใช่เหรอ อืมอืมอืม
นั่นแล้ว
ต้มมันเปื้อนมันบ่หยาบนะ
อืมใช่
ตัวเขานึ่งแล้วบ่เขานึ่งดีๆแล้วเขามาเขาอบคนหนึ่งเขาจะมาใส่ปรุงใส่ต้ม
ยังค่อยมาซอยใส่
ชุดละ120ผู้มือพันขึ้นอยู่บ่คือพ่อเขา
ของเรา
ต้มก้อยก็120เขา
อืมอืม
ถ้าปานก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นล่ะบ่ หลังโรงเรียนวิจิตร
เออ
โอ้ไปกินนั่นคนเต็มหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวนะ
เออ
มันแซ่บนี่แหล้ว
มัน เนื้อเปื่อยล่ะบ่บ่คาวบ่หยังเด้โอ้แซ่บเด้
สังเกตได้รถเขาคนหลายแซ่บรถ <laughs> นั่นเลยก็เลย คันว่ามีคน
บ่เคยไปกินนะ
บัตรตะเมงวันเห็นมึงแล้ว <laughs> บ่แซ่บหรอก
บ่เคยไปกินแต่เทื่อหลังโรงเรียนวิจิตรนี่
เออเออเออ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
คนนิยม
หลังโรงเรียนวิจิตรหรือว่าเส้นบ้านหน้าเหนือที่เราเนี่ย
ห้วยตัวเจ้าคือบ่เข้ามาตัว
โอ้ยก็อยู่หลังโรงเรียนน่ะอยู่เส้นนี่
ฮะ
คือบ่มากิน
ล่ะแต่ว่ามันอ
เอากินแน่บ่หิวบ่อยากขันอยาก
อืม
ยู่เส้นนั้นน่ะล่ะแต่ว่า
บ่ได้เอิ้นแล้ว
เออว่าเนาะ
บ่ได้เอิ้นจะค้ำแล้ว
มันก็บ่ไกลหรอก
อืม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 
ขี่ออกมาจากโรงเรียนวิจิตร
ชาติเดียวเราเป็นการแซ่บกับหมู่ล่ะ
ไปบึงกาฬก็แวะกินแต่อยู่ร้านนั้นน่ะ
เอิ้นอยากกันน้ำนั่นล่ะก็เอ้ยบ่ได้เอิ้นหลายคำแล้ว
ครับครับครับ กินยำหิว กินยำฮ้อนฟ้อนยำเมาผู้เฒ่าวะ <laughs> กินยำหิว ว่ามันจะกินเงินเพื่อได้เป็นโต
อืม
สั่นเขาบ่ได้ว่าเจ้ากล้องเขาน้อยขาแม่เนาะ
อืม
หิว <laughs> ปัดกินแล้วแล้วอิ่มขึ้นอิ่มขึ้นอิ่มขึ้นบ่บัดเฮาติดดิ โอ้นิทานนี่ก็ได้
มันเป็นนิทานนี่เรื่องจริงเนี่ย
จังหวะ
ต้องเขาน้อยขายแม่
เออ ไปเคยไปเบิ่งฮอด เคยไปไหว้ฮอดธาตุนี่ผม ที่นั่น ไปส่ง พระเจ้าใหญ่มาบ้าน พากันไปแวะธาตุอันธาตุ
อ่า
คลองอ่ะ
อืม
ถ้าบอกกล้องเขาน้อยน่ะเอาเห็นแต่มันสิล่มแล้วตอนนั้นน่ะเออคู่มือนี่เขาเฮ็ดใหม่แล้ว
อืมธาตุคลอง บ่ เจริญครับเจริญครับ
แต่กี้น่ะมัน อยู่โคกป่านาขี้หินแห่
เออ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 
เก่าๆเก่าๆสิล่มแล้วพูดน่ะเอาไปเห็นน่ะสมัยหันนี่สีอีสานตาย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ล่องซ้ายนั่นน่ะก๊อบ บอกก๊อบนี่ซ้ำได้
เออเออ
ก็คืออันธาตุนครพนมอยู่แล้วเขาก็เฮ็ดใหม่
บ่อยู่
เออเออเห็นไหมบูรณะไหม
เด้อ
โอ้นครพนมมันนับถือมาตลอดนี่
มันพังอ่ะ
ทางนึงจะเป็นธาตุห้องทางนึงจะเป็นธาตุแม่เลยเห็นเลย
มันพังแล้วเนาะ
ได้กัน
เขาล่มเหมือนกันตัวธาตุนครพนมเหมือนกัน
แมน
เขาก็เฮ็ดใหม่ให้กัน
อันบัก
เก่า
กองเขาน้อยขาแม่นี่หัวจะเขาหัวจะมาเฮ็ดบางเรื่องนี้
อืมอืม
อันธาตุพนมเนี่ยมันมาตลอดอยู่แล้ว คนนิยมเที่ยวตลอดเลย
รถจอดฮอดมีหมองขายของโอ้ยบัก สามารถเอาห้องหมดอ่ะ
ที่มือน่ะ
สามารถเอาห้องหมดอ่ะรถจอดรถอย่างเต็มหมดเลย
แต่กี้มีแต่ปลาแต่นั่นซี่แล้วขี่รถไกลเลยจักรจันทร์ห้องหนเลย มันมีคนมาเที่ยวเลย
ถนนเขายังมองลาดจอดรถสามารถเอาห้องเลยเอา
โอ้
บักเจริญเลยแหละ
ผักอันนี้มันเขาให้มาหน่อยเดียวคือว่าแซ่บห้านะครับ ยามมันเกิดเองเนี่ยหลายๆนะก็ บ่กิน
เป็นเรื่องตัว ทั้งสื่อผมเสียพวก
เขาแถมมาใส่กับลาบมาหน่อยเดียวนึง
เออ
เอาผักกันจองให้กัน
เออ จะเป็นตัว
เขาเฮ็ดไปเพราะ
พอให้กินติดใจ
ญาติกันกินอันนี้
เออมันได้ยากกินเนาะ
ขั้นนะผักกัน
อะไรวะ เดือยบ่
อบมาดีๆนะ
เดือยมาบ่
เลยดีว่า
เส้นบักเข้าไปแห้งหยาบแห้งแซ่บเข้าปากอยู่
โอ้ยปั่นเทถิ่มพุ่นแล้ว
เออ
ก็สามบวกแล้ว
หวานช่วยกินข้าวบาดเลยโอ้ยปวด
โอ้ปีนี้ตก
ตกข้างตรงนี้แล้วฝนเนาะ
ตกสักเดือนนี้ตกคู่มือ
ออกพรรษาสายังไม่เศร้าอยู่นี่แม่
ยังบ่ฮอด
โอ้
โอ้ยจะสิออกแล้วมันสา
ทุกปีบ่เห็นปานนี้เท่านั้นนี่
พายุมันติดต่อมา
เออ
สองลูกลูกนึงอีกลูกนึงต่อมาเนี่ย
พูดน่ะ
ซึ่งนี่บักบัวลอยนี่เขาอยู่ตอนนี้
เออ
<laughs> บัวลอย
มีฮอดบัวลอย
อัน
พายุบัวลอย
จะเก้าเดือน11แล้วเดือน10เดือน11บ่เห็นตกปานนี้เทื่อฝนเนาะ
เขาเอื่นหา
อันนี้ตลอด เออ
บุญเข่งเหือหัวคำแล้วคือแล้วเลยฝนมาจักเหือ
เอ้ ย
แม่น ซุปี
อันนี้เราโอ้ทุกมือแห้งพร้อมมันน่ะ
ทุกปี แพงบ่
ตาย
บุญให้ว่าประธานยังบอกเลยเนาะ
เออยัง มือแข้งเหือโคกองเลย เอาแพง ขึ้นมา
พวกข้องทั้ง หน้ากั้งก็
โคกองถูกไหม
บ่
โคกองชัยพรถูกไหม เขาหัว
โอ้สิแม่นผู้ใหญ่บ้านไปพุ่น
มื้อนี้น่ะ
แข้งเหือโคกองมือ เขาจะอยู่คนตัว มากเลย
เหรอ ก็มักเล่นคักแล้วเขาเนี่ยฮะ
โอ้สมัยนั้น
ฮะ
ขี่มอไซค์ไปพุ่นฮอดอัน
พวกนี้มันมักคักแล้วว่ะ
เนาะ ปวดอ่ะ
โอ้วาง
เอาถ้าจะคลิปนี้ก็ฝากบ้านเพื่อนคลิปนี้สวัสดีครับ เอา